แม่โอ้โหโอ้โหโอ้ไอ้เฮ้ยเฮ้ยมาสิกูแช่แข็งเป็นไงเป็นไงมึงว้าวละสิคราวนี้ว้าวละสิอ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยเอือ สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Mobile Legends Bang Bang นะครับผมในคลิปนี้เรามาเล่น Cyclops กันนะฮะ ก็บิวก็ยังเป็นบิวแบบเดิมๆไม่ไม่ได้ปรับอะไรใหม่เลย นะครับเล่นเหมือนเดิมครับผมเราไปเล่นเลนกลางกันอัพ skill หนึ่งมาก่อนเลย โยนดาบใส่มัน โยนดาบใส่มันสุดๆกระตุกกระตุกนะเมื่อกี้หัวมันแบบ แข็งๆหมุนไม่ smooth อ้าว นาน่านาน่า เคลียร์เลนว้าบ โอ้โหประเดิม first blood เลยครับ ฮานาบิ
Matters are worse.
เฮ้ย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 เอาดิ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 กวนกวนมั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 นยื้อยื้อยื้อโยกโยก ยังไงยังไงหยินยังไงหยิน หยินยังหวง ยังหวงคลิปป่าตัวเองอยู่อืม ยังไงครับยังไงครับ skill ผมมาแล้วนะ หนึ่ง อ้าวแตกก่อน มัน cooldown มันติด cooldown skill สองนะเมื่อกี้ไม่งั้นไล่ได้ละ ไล่กด flicker ไล่เลยปั๊บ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 น่าจะแตก ต้นเกมมันโอเคอยู่ ดีที่ป่าซ้อนทัน skill หนึ่งผมเช็คพุ่มไป เอานี้เราก็เคลียร์เลนต่อมา อะไรแวบๆนี่โยนไปโดนกัน <laughs> แบ่งกันเลย เฮ้ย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 มาไงวะดิกกี้เฮ้ย เฮ้ยดิกกี้มาไงเฮ้ย นี่ ข้างบนข้างบนจริงๆเราควรจะไปเล่นบ้างนะ ไปเล่นเลนนักยิงบ้างดีกว่านะ อะไรตรงนี้นี่โอ้โหนักยิงมันมาถึงนี่เลยเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เอาเรื่องว่ะเออได้ เฮ้ยนาน่านาน่าโอ้โหนาน่า นาน่าจริงจัง จริงจังสายบืน
That which you need.
เฮ้ย โอ้เฮ้ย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 มันโอ้ว่าแล้วมันมี skill ดึงแล้ว skill ดึง skill ดึงนี่ล็อกคืนล็อกคืนล็อกคืนเอาเย่ ดอกแรกมาแล้วครับผม ล็อกคืนล็อกคืนตอนแรกไม่ได้กะว่าจะล้าเลยได้เอง มันได้ของมันเองนะ อาจจะแค่ล็อกเฉยๆอย่างเงี้ยแต่ว่าชูมันจะปิด damage แล้วไง รูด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 เร็วๆเพื่อนเร็ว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 มันมาโอ้โหเมื่อกี้ยิง Flame Shot Flame Shot เมื่อกี้มันยิงใส่เลยครับผมแบบอืมจะล้าให้ได้กลัวไม่ได้ ผมรอสมุดเวทก่อนถ้ามีสมุด mana ตัวนี้ก็คือแบบเล่นได้สบายๆมันมี mana mana หมดเร็วมากกดสแปมรัวๆเออ อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยถึงปานกลางเออเข้าไปอย่างนั้นดิครับเรียบร้อยนั่นน่ะ ถ้าโดนเสกก็เรียบร้อยแล้วเนี่ย ulti ก็มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเออเพื่อนเราไปไปป่วนบับบูอยู่อ่ะอืมมาแล้วจ้ามาแล้วทันไหมเนี่ยนี่กดไปหนึ่งตัวโดนโดนไหมครับอืมมันกดล้างอยู่พอดีเลยอะ กดล้างพอดีเลยครับไอตัวดิกกี้โอ้ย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 กระตุดกระตุดกระตากกระตุกกระตากกระต่ายเออ ระวัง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 เอาจริงนี่โอ้โหเอาสุดนะเอาสุดจะไหวเลยว่าแล้วเชียว โดนชักกลับเลยอะ สุดเกิน อียอลิลิชอลิก็โอ้โหโดนชักกลับอีกแล้วโอ้โหตัวดึงตัวดึงโอ้ my god โอ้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 ยแตกแล้วอุ้ยได้ได้ได้ไงวะ <laughs> แลกกันวะเออแลกเลือดแลกเลือด เสียวมากเลยเมื่อกี้ กลับมาเพิ่มเลือดก่อนแล้วก็ลุยต่อ โอ้ยออกไปรองเท้าลด cooldown ครับผมทำให้ skill มันบ่อยขึ้นเนาะ เวลา skill มันบ่อยขึ้นแบบ มันก็ดูน่ากลัว นะดูแรงดูเร็วมันดูได้ต่อเนื่องดี เอาละเลนล่างโดน มาแล้วจ้ามาแล้วล็อกคอ ulti ไปดิเออนั่นแหละโอ้โหยอมใจ ulti เลยว่ะ ulti ของดิกกี้มันนานนะ ของเรามันยี่สิบกว่าวิแป๊บเดียวเห็นไหมสิบหกวิสิบห้าวิเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โห เอาดิมาดักดิเพื่อนมาดักดิ ฮารี่ ดักรอเขาดิดักรอเขาไม่ใช่ใกล้ขนาดนั้นใกล้ใกล้เกินไปใกล้เกินไป เอ้ยเอ้ย ได้มันเด้อเว้ย โอเคเลย เอาเราเคลียร์ต่อครับ เอาเต่าเอาเต่า อาหน้ากำลังมา ไอชูไปกวนก่อน สวย สวย นี่เลย เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โห ulti เคลียร์เคลียร์ creep เลยอ่ะ โอ้ยฉันตีเคลียร์ wave เลยแต่ละคนทำไมมันมันห้าวจัดอย่างงี้วะ <laughs> มันดูเวอร์เวอร์เกินไปแล้วนะ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เกือบโดนไหมล่ะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับลุยต่อ อ่ะดิกกี้มาดิกกี้มาล็อกล็อกดิกกี้ล็อกดิกกี้ ulti ไม่มีแล้วฮะ ulti หนีไปเลยครับผมโอ้ดึงมันกระชากกลับเลยวิบอ้าวไม่โดนด้วยเฮ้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 ยอุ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 ้ยยิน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 แตก <laughs> โดนลูดโดนลูด skill สองวิ่งลูดเลยครับผม โอ้โหยินยินแบบวิ่งเข้ามาจะเอาให้ได้ครับผม เขาโกรธแค้นเคืองโกรธของเราอะไรกันนักกันนะใช่ไหม เออรอดูเลนบนนะไปไปช่วยเลนบนครับผมชู เอ่อโอ้ไม่มีเว้ย ขอเคลียร์เลนก่อนได้ไหม อยากไปเล่นเลนอื่นบ้าง แต่มันได้ไปแล้วอะ ตืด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 เห็นนะเว้ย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 แล้วกูก็โดนแล้วเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยโอ้เย่เบเบ้โอ้โห กลับมาโอ้โอ้โอ้ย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 ดิกกี้ดิกกี้ดิกกี้จะวางแถบเหรอ มันวางแถบไว้เต็มเลยเว้ย โอ้ยมาไงเนี่ย นี่เอาไปหน่อยนึง โอเค รอดูว่ามันจะเล่นเต่าหรือเปล่า แต่เราเปิดเต่าก่อนเลยแล้วกัน เออเอออ้าวสวยแล้วคารี่โดนละ แต่ว่าได้อยู่มาดูเลือดเรามาแล้วจ้ะ เฮ้ยยอมานี่ล็อกแล้วล็อกแล้วโอ้โหมันคลายล็อกมันคลายล็อกโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะแตกโอ้ยโอ้ย อะไรดิเออ กลับก่อนงั้นนะ โอ้ยเสียวไส้จริงๆเลย เกือบ เกือบไปแล้ว ลุ้นเก่งเลยเก่งเยี่ยวเหนียว แต่ก็ยังรอดมาได้อ่ะลุยต่อครับบืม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  skill สองวิ่งแล้ว ทันไหมล่ะเคลียร์เลนให้หน่อยแล้วกันถ้าเคลียร์ได้นะ เออไม่ตีเลนให้หน่อยเหรอเออตีป้อมตีเปิ้มอะไรโอ้ไม่ทันแล้วล่ะมามา ดิกกี้กันป้อมละ อืมอืม ยังไงอะลิกกี้ลิกกี้ ulti ไหม ulti ไหมไม่ ulti อะผมอยู่ในป้อมก็เลยแบบว่าไม่เป็นไรเสียดาย เสียดาย ulti เก็บ ulti ไว้หรือไม่มีวะ ชูโดนไปซะแล้ว ว่าไงชูรี่ชู อืมชูอันนี้หยินอันนี้หยินชูแก้แค้นให้ชู นานๆทีจะเจอชูเล่นเก่ง เล่นเป็น
Our turret has been destroyed.
อืมตัดเลือดต่อไปแล้ว
Our turret is under attack.
ตัดเลือดต่อไปจะไม่ให้มันฟื้นฟูเลย เข้าอย่างเดียว เข้ามันไปเลย เอ้ยนี่ก็แสบไว้แล้วไว้ดูตาม ว้าวสองทางเลยอะไรนักหนาดิ โอ้โห เออเออเออป้อมเหลือนิดเดียวเฮ้ยป้อมนิดเดียวมึงจะมาทำไมเนี่ยโอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ย วิ่งมาครับผม skill สองใส่เคลียร์ wave จ้า สงสัยผมจะต้องออกไอตัวมงกุฎเหมันเอาไว้แช่แข็งไว้เวลาโดนโดนโดนเข้าอะไรเงี้ย ยากอยู่นะ แต่ว่าต้องใช้เวลาสักหน่อยหนึ่ง อะไรนี่ อะไรนั่นโอ้เยอะเยอะจังวะ เอาไปสิเอาไปสิ โยนอีกอะ จิ้วจิ้วจิ้วลงมาเนี่ย มันก็เดือดเกิน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาสองตัวตรงกลาง ข้างบนมีลิง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหยินเข้าหลังหยินเข้าหลังอ้ากูอีกแล้ว <laughs> โย่ เอ้ยกูออกมาได้กูออกมาได้ครับผมมึงพลาดแล้วไอ้หนูมึงพลาดแล้วเรียบร้อยครับผมกูออกได้ก็คือจบครับ อ่าถ้าหลุดครับไม่สตันนะผมถือว่าว่าวไปเมื่อกี้อ่าแลกกันกับชีวิตเจ้าเอง โอ้ยรอดมาได้ เอาจัดมาเลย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 ไปเลยไปเลยไปเลยลุยมันฮานาบีฮานาบี อยู่ไหนมึงอยู่นี่ใช่ไหมเอาล็อกแล้วโว้ยมันมันคลายล็อกมันคลายล็อกโอ้ คลิปชนบ้านเลยไม่ดู เออส่องดูดิตรงกลางหมดเลยเว้ยมา แต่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 โอ้โหโอ้โหโอ้อันตีอันตีอันตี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 โอ้โหวางอันตี กักไว้เลยอ่ะ อันตีนาน่าอันตีนาน่า โยนไปได้มีใครไหมมันมาจริงๆเว้ย โยนใส่มันโยนใส่คืนว่ะ ไอ้นี่ก็โยนอีก ฮัลโหล ไม่ไม่ไม่ตีไป อ่าอยู่ข้างบนมีลิงนะ ดันป้อมแน่ๆเลยงานนี้ เออ เอ๊ะ เอ๊ะ เอาเอาเอาหยินอยู่บนว่ะ เฮ้ยหยินอยู่บนใครโดนครับผมกูรออันตีเลยคราวนี้กูรออันตีเลย อะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยไปไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วเอาดิเอาดิเอาดิหยินมันแตกว่ะเข้าไปเข้าไปลิงไปนี่ลิงหนีลิงหนีเอ้ยใครวะในพุ่มโอ้โห ฮานาบีมันดักในพุ่มระวังด้วยนะครับ ไม่ เอาเอาดิเอาดิเปิดหลอดแล้วเปิดหลอดแล้วเข้าหน่อยเปิดหลอดแล้วเข้าหน่อย เปิดหลอดแล้วเข้าหน่อยแล้วเออ เดินเดินเดินมีใครไหมวะแถวแถวทางนู้นน่ะ ทางนู้นไม่มีใช่ไหมอันนี้ไม่มีใช่ไหมมีหรือเปล่ามีหรือเปล่า โอเคไม่มีครับผมไม่มีนะ โอ้ยหยิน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 มันมาหยินมันมาเป็นยังไงล่ะมึงกู กูได้แช่มาแล้วเรียบร้อยครับผมได้แช่มาแล้วต่อไปเอาเป็นเออเอาเพชรเขียวแล้วกันเพชรเขียวเพิ่ม damage เข้าไปอีก พอตีได้ละ ถ้ามันออกกันเวทได้เยอะก็อาจจะต้องออกจอกก่อเวทอะ อืมอะไรแวบๆอะไรแวบๆนาน่าเดี๋ยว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  กับดักมึงเยอะนะเอาจริงๆเอาสินาน่าเอาสิเอาสิโอ้โหโอ้โหโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บยังไงยังไงยังไงจะเข้าต่อไหมอือ เฮ้ย มีแช่แข็งแล้วก็ห้าวมันโยนลงมาอีกแล้ว ดิกกี้มันโยนอีกแล้วดิกกี้นี่น่ารำคาญ มานี่เออไปเลย ลุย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 ก็บ้าดิถอยก่อนถอยก่อนเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันล้างมันล้างอยู่มันล้างอยู่ไอ้เฮ้ยเฮ้ยมาสิกูแช่แข็งเป็นไงเป็นไงมึงว่าวละสิคราวนี้ว่าวละสิอ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยเออเอ้ยชิบหายแล้วเต็มเลยโห ตีนทั้งนั้น อืมอ๋อ เออ โอเคเคลียร์จบ เหลือเลนบนนะเลนเลนบนนี้มันก็ต้องเคลียร์อุ้ยผมเห็นยินว่ะ เอาแล้วเอาแล้วหยินเอาแล้วล็อกหยินล็อกหยินล็อกหยินโอ้ยโดนสาบ ล็อกหยินแล้วโดนสาบว่ะ เฮ้ย ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเออเคลียร์เลนเคลียร์ wave เคลียร์ wave เออ อีกหนึ่งวิ ulti มาแล้ว ใครสักคนที่โดน ulti เรา หยอกเฉยๆอู้ยวิ่งมาทำไมวะ มาดิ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  <laughs> มาดิ พร้อมใส่เสมอ เมื่อเธอต้องการ เออโดนไปแล้วหยิน หยินเริ่มเริ่มแบบ แบบยังไงล่ะไปไม่ถูก <laughs> ทำอะไรไม่ถูกแล้วแต่กูก็เริ่มไม่ถูกเหมือนกันแล้วโอ้โหเยอะมากเยอะมากนี่นี่นี่จะได้กดใช้ก่อนหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห อ่านั่นแหละเอ้ยเอ้ยโอ้โหแช่ไปเลยแช่ไปเลยอืมอ้าไม่รอด ไม่รอดว่ะ
Attack the Lord. Okay.
เอาเคลียร์หลอดเร็วเคลียร์หลอดเร็ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยจะหลบตั้งหน่อยหลบไม่ได้เลย stun หลอด หลบไม่ได้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มมาแล้วเนี่ยมันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้ว ยังตีหลอดไม่ได้เนี่ยถ้าเพื่อนยังถูกดึงความสนใจอยู่ ใช่ เอ็ม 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 ต้องช่วยช่วยตีอะ เอ็ม เอ็ม ไปไหนอะ พูดถึง เอ็ม เอ็ม นะผมก็คิดอยู่เนี่ยว่า เอ็ม เอ็ม มันหายไปไหนมันซอยแป๊บเดียวเนี่ยดูดิ คารี่มันซอยแป๊บเดียว เออแหละมาแล้ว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 เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยโอ้โหใครโดนวะ ไม่รู้แต่ว่าไปก่อนนี่อืมอืมวาง ulti ไว้โคตรเยอะเลยเออมานี่สีมานี่สีหยินน่ะ เฮ้ยฮานาบิฮานาบิเออฮานาบิแตกต่อครับผมแตกต่อไม่รอแล้วนะ ตอนนี้สองสองเท่ากันพอสู้อยู่ครับผม ดันให้หลอดขึ้นไปก่อนจริงๆต้องแยกดันเลนอื่นนะมีมีเลนล่างให้ดันอยู่ อืม ศัตรูมันจะมา เดินเหยียบให้เลยเหรอ ดีมาก โอ้โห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  ร่างปลอมตีเจ็บว่ะ อันตีอย่างนี้เลยเหรอโหสุดยอดเลย เออเอาป้อมครับ ไม่ได้ โยน skill ไป เอา skill ไปเอา skill ไปเฮ้ยเพื่อนเอ๋ยจะแตกแล้ว เอ้ยเจ็บโอ้โหระเบิดแรงอยู่นะเนี่ย อืม จะกด skill สองนี่มันลาดเลยนะ ถ้ากด skill สองวิ่งผ่านนี่คือลาดกูชิออนเลยนะ <laughs> เฮ้ยมันมาวะอืมเอาแล้วเอาแล้วกดแช่ไปก่อนครับกดแช่ไปก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงสูตรเดิมโดนเหมือนเดิมโดนเหมือนเดิม เออเรียบร้อยเก่งเหรอ <laughs> โอเคครับตอนนี้ก็ดันเลนขึ้นได้เลย โอ้ เอาเรื่องอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรายังจบไม่ได้ ไม่ได้เลยอ่ะเออมันต้องมันต้องเอาหลอดเพิ่มขึ้น เออ เอาแล้วสโมกหายตัวครับผมตอนนี้ก็วินบล็อกมาแล้วโอ้โหมันไม่กดไม่กดแบบอืมมันล้างรอเลยเว้ยโอ้โหมันล้างรอเลยว่ะเอางั้นเลยเหรอเอางั้นเลยเหรอเออเผาดุยมันเอออย่างนั้นเออเออแตกลิงแตกแล้วเฮ้ย ulti ulti นั่นนะระวังโคตรแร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 งเออล็อกล็อกไปก่อนล็อกไปก่อนเฮ้ยมันจะล้างไหมมันล้างไหมมันล้างไหมมันล้างแล้วมันล้างแล้วถอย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 โอ้โหฟิกออกโอ้โห เจ็บเจ็บเจ็บอืม หาที่ warp ก่อนแป๊บนึง warp กลับบ้าน warp กลับบ้าน มันเติมเลือดไม่ทันหรอก เออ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  โอ้หยินแตกแล้ว สะดวกสบาย เคลียร์กลางต่อครับแล้วก็ดูว่าเออยังไงถ้าจบได้ก็จบแต่ว่าน่าจะจบไม่ได้มันเหลือสามตัวตึงๆเลยแหละสามตัวเนี่ย มี skill ที่แบบสามารถเคลียร์เลนได้เร็วเนาะแล้วก็เราต้อง
Careful! The
คงต้องเอาหลอดแล้วแหละหลอดเกิดแล้วแหละเออบอกมาเอามาเอาเนี่ย เนี่ยคารี่คารี่นี่มาดิเรียกเอ็มเอ็มเนี่ยคารี่คารี่เนี่ย บอกเลยว่ากด ulti แล้วก็ซอยเลยนะอย่าไปห่วง ulti เล่นคารี่อ่ะ ซอยไปเลยมึงห่วง ulti ทำไมวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนอ่ะไปไหนคารี่ไปไหน เดี๋ยวก่อนคารี่มาเคลียร์เลนดิมาเคลียร์หลอดดิเคลียร์หลอดให้หน่อยดิ ulti ซอยแป๊บเดียวจริง ulti มึงตียิกยิกโอ้โหน่าเกลียดมากเลยคารี่เล่นไม่เป็นว่ะ
Has slain Lord.
คือแบบห่วง ulti จัดเลยอะคารี่อะ ulti มัน cooldown แป๊บเดียวเองนี่ กดซอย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 กิน object ได้ตั้งเยอะ โอ้โห ครับมาเคลียร์เลนโดนหมัดเดียวเมื่อกี้เลือดเหลือน้อยอือหือ โดนไป เออเลนเลนล่างน่าจะชนอยู่นะ แต่ว่ามันน่าจะมาเคลียร์ นะ อ้าววินฟ็อกไปแล้วครับผม เออก็ไม่ได้เข้าเหมือนเดิม เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรนะ การตั้งรับมันดูดีอ่ะเออ แข็งตัวโป๊กๆนี่ร่างปลอมร่างปลอม อืมเฮ้ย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 ว่าหยินมันลอยหลังแน่นอนดอกนี้ หยินจะอ้อมอ่ะหยินจะลงมาอ้อม หาก่อนหยินอยู่ไหนวะ ถ้าหยินมันหายแล้วใช่เลย
Launch attack!
มามันยังไม่ไปไหนมันยังไม่ไหนอยู่นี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 ่มันรอมันรอมันรอมันจะรอพุ่งสักคนหนึ่ง คิดว่ามันจะเอามันจะเดินอ้อมหลัง
Initiate retreat!
อ่ะลิงก็พยายามเหมือนกัน ลิงอ่ะใจใจมันอยากดันบ้านนะแต่ว่ามันดันไม่ได้ ทีมเราดันหมดแล้วไงดันเลนสูงไงลิงก็เล่นไม่ได้ ถ้าเราไม่ดันเลนสูงนี่ยังไงก็ไม่มีโอกาส ไม่มีโอกาสชนะลิงได้เลยเพราะว่าลิงจะแบบวาร์ปไปดันบ้านหรือว่าลอยไปอะไรเงี้ย นี่เรารอเล่นหลอดตัวนี้ต่อครับ คารี่ very good เร็วดูลูกพี่ ลูกพี่เลยลุยลุยลูกพี่คารี่คารี่ ลูกพี่มึงยิงธรรมดาทำไมมึงยิงแบบ ulti ดีดิ ulti จะเร็วกว่านี้อยู่นะ ไม่ลิงมันไปดันบ้านแล้วพูดไม่ขาดคำ เออไป เดี๋ยวกันบ้านต่อเลยครับผมลิงกับหยินใช่ไหมเมื่อกี้แป๊บๆหืม ดันบ้านใช่ไหมกันสิครับ ดี เดี๋ยวไปพร้อมหลอดเลย กลับมากันหนึ่งดีแล้วเนี่ย โอ้โอ้แลกกันหนึ่งหนึ่งไปแล้ว เฮ้ย มันจะขาดเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนแล้วช่วยมาแล้วไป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 แล้วหนีแล้วหนีแล้ว เย็นเย็นนะ นี่ สักหน่อยไหม สักหน่อยไหม มันกวนโป้งปัง เดี๋ยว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  มันเล่นเชิงเชิงอยู่นะเล่นเชิงเชิงอยู่นะ เออเออร่างปลอมนี่ว่ะ โดนร่างปลอมมาอีกแล้วสินะ มันเคลียร์หลอดไปอีกแล้ว ทิ้งนานไม่ได้เลยเนี่ยเกม มีโอกาสสวนคืนได้แล้วตอนนี้ดูไปตรงข้ามอ่ะนะ มีความเสียวไส้ อะไรเนี่ยอืมร่างจริง แต่ว่ามันออกเกาะเกาะคืนชีพไอ้โลกคืนชีพมันก็แบบ เอออึดอยู่ นี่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 มันได้เลือดเยอะไงเนี่ยเรียบร้อยเป็นไงเราคืนชีพไม่ได้แล้วลิงกลับไปเลย ไปนอนคุยกับรากมะม่วง ล็อกล็อกเออกูก็โดนล็อกเออโดนล็อก จะแตกเออแตก โดนพิษบาดแผลแบบอะไรพี่ทนพิษบาดแผลไม่ไหว <laughs> อาราบีเออจบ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 เลยจบเลยจบเลยตีบ้านตีบ้านตีบ้านไปเลยตีบ้านไปตีบ้านไปเออนั่นแหละ สวยงามครับผมจบไปแล้ว อ้าวชื่นชมมูลาแต่ว่าเหนื่อยอยู่นะเหนื่อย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 ขึ้นขึ้นลงลงชีวิตนี้ไม่มีอะไรเลย <laughs> เออนานๆทีจะมีคลิปมาได้ สักหน่อยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะก็มาเล่นไซครอปจันโยดาให้ดูนะครับผมก็บิวนี้ก็เล่นตามได้นะครับหรือจะเล่นอีกบิวหนึ่งก็ได้แล้วแต่เลยครับผมหรือจะไปเล่น top build ก็ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ